สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่เมืองไทยครับ มาเฮ็ดระบบน้ำหยด ของ ปีแรกครับ เฮ็ดระบบสายน้ำหยด ใส่สวนยาครับ ปีแรก น้ำก็ ไหลแห้งอยู่ครับ สายน้ำหยดนี่ก็จะเป็นเทป น้ำหยดครับ บ่แม่นสายกลมคือ อิสราเอลครับ เอาระบบน้ำ อิสราเอลมาเฮ็ดลองเบิ่งครับ น้ำก็แห้งอยู่ ก็ถือว่าได้ผลอยู่ครับ ท่อเมนก็ใช้ ท่อ พี วี ซี ครับ สวนยากำลังใหญ่ครับ เห็นไหมครับท่อ เมน ก็ใส่วาล์ว เปิดปิด นี่แหละครับ แห้งอยู่ครับ น้ำหยดเร็วอยู่ ใช้ปั๊มกับปั๊มธรรมดานี่แหละครับ ปั๊มน้ำธรรมดา แต่ ต้องเพิ่มอุปกรณ์เสริมเข้าไป เป็นแอร์แวร์ครับแรงดันน้ำ ให้น้ำมันแห้งครับ ดูนะครับแอร์แวร์ ยังไม่หยอก ให้ลิ้นดำ ไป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  นี่มาหาหมูป่ายาไปไป เฮ้ย นะครับแอร์แวร์ อันนี้ใส่ท่อเมนสองนิ้วครับ ว่าวกะ สี่หุ่น ใส่ลูกยางครับ ขนาด อันนี้ลูกยาง เจาะสิบหกมิลครับ ใส่ลูกยางยี่สิบมิล ครับ แน่นอยู่ครับ ถึงย่อยก็ย่อยบ่หลายครับ อันนี้แอร์แวร์ครับ นี่สิมาถัง ที่ใส่อุปกรณ์เสริมครับ มีกรอง มีใส่กรองครับ นะครับว่าเปิดปิดพ่นยาครับ นี่ถังผสมยา เอาละครับปั๊ม ปั๊มสูบน้ำครับเครื่องสูบน้ำ เครื่องน้อยๆนี่แหละครับ มีแรงดัน นี่ครับ มีสองฝั่งครับ ฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งข้าม คลองไปครับ ส่วนผมยังไม่ได้ผูกครับ ฝั่งนี้ผูกเรียบร้อย